คลิปนี้เป็นผาตัดนะครับ EP 1 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาโหลดเสบียงนะครับ ที่ร้านชาวบ้านในเขกน้อยนะครับ เพื่อจะขึ้นผาตัดต่อนะครับอ้าวรถใครคุ้นๆครับ เหมือนเคยติดวินให้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องแวะทักทายกันสักหน่อย
จำได้ปะเนี่ย โอ้พี่อะไร พี่อะไร พี่ต๋อง โอ้โห แล้วถึงพี่ไปไหนครับ เดี๋ยวขึ้นผาตัดเมื่อคืนอยู่ตัวเพ่งเพิ่งลงมาเติมน้ำแล้วเดี๋ยวขึ้นผาตัด กี่คันกี่คัน สองคันนะพี่ทริปนี้ โอเคไป แต่ว่าน่าจะตั๋วเพ่งหมด
ครับก็หลังจากแวะทักทายกับปีชาเสร็จแล้วก็มารวมพลกัน หน้าปากทางเข้าอีกทีนะครับ
นี่
ครับ
เพลงเราเต้นกันยังไงนะ
ตอนนี้ลงจาก ดอยตั๋วเพ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดเสบียงกันที่หมู่บ้านเขกน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าผาตัดอีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งวัน นะมาทีเดียวให้คุ้มเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่4คันนะครับ เหลือเอก1คัน พี่นึก1คัน เจ๊ลอย1คัน ในบอล1คนครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ โอเคครับ เดี๋ยวชมคลิปข้างในต่อ
ครับเราก็ ทยอยกันเดินทางเข้ามาด้านในนะครับ ให้พี่นึกเป็นคนนำนะครับ ช่างต๋องอยู่คันที่2นะครับณเชษฐ์มังกรดำอยู่คันที่3นะครับ แล้วก็เอกเบี้ยนอยู่คันที่4นะครับ ข้างนอกนี่ไม่มี เส้นทางที่ลื่นเลยนะครับ แสดงว่าข้างในก็ไม่มีฝนนะครับ เราจะสบายกันแล้ว ข้างในไม่เจอฝนแน่นอน เพราะข้างนอกไม่ลื่นเลย ครับ ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วง ทางปูนผสมกับทางลูกรังอยู่นะครับ ยังเป็นทางของชาวบ้านใช้นะครับ มอบเงินร่วมทำบุญในกล่องแล้วครับ แล้วเราก็เดินทางขึ้น เนินรับแขกเลยนะครับ เนินรับแขกต่อเลยครับ ครับระหว่างสองข้างทางนะครับ ก็จะเจอกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ข้างบนมีงานนะครับ มีทราบข่าวมาว่ามี กลุ่ม lady นะครับขับขี่ Enduro นะครับ ก็เลยจะรีบขึ้นไปชมซะหน่อยนะครับ เราก็มาถึงประตูนะครับ ประตูวัวนะครับ ประตูวัวด้านในนะครับ ก็เดินทางกันต่อเรื่อยๆนะครับ ดูจากเส้นทางนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรข้างบนแน่นอนครับ สบายๆ แห้งๆนะครับ ชิวๆนะครับทริปนี้ทำใจแล้วครับว่าชิลแน่นอน ครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ก็เจอมอเตอร์ไซค์สวนกันเป็น ระยะระยะนะครับ จากลายนี้ลายเก่านะครับ จำได้ว่า เราต้องลงด้านขวานะครับ แต่ตอนนี้เขาทำทางด้านซ้ายใหม่แล้วนะครับ ก็เส้นทางค่อนข้างจะ เรียบอยู่นะครับ เพราะว่า น่าจะดันตอนช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ มาถึงลายนี้แล้วก็ ขอลองเล่นหน่อยนะครับ ลายที่หนึ่งเราวิ่งตรงๆขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าทดสอบช่วงล่างไปในตัวนะครับ รถไอ้แดงลูกพ่อนี่ก็สบายๆนะครับ ยืดยุบดีครับ แหนบหน้าหลังนะครับ คันนี้ก็ผลงานช่างต๋องนะครับ ต่อไปช่างต๋องนะครับ ทางแบบนี้ผ่านมาหลายครั้งแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะ สบายๆ นัชเชษก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ สบายๆเหมือนกันนะครับ คานหน้าหลังซาฟารีนะครับ เป็ดหน้าโมโดยช่างต๋องอีกครับ ผลงานก็ของช่างต๋องอีกนะครับคันนี้ เป็นงานเก่านะครับ หลายปีแล้ว รถเอกนะครับ เอกเบี้ยนนะครับ สบายมากเลยคันนี้สำหรับทางแบบนี้นะครับ ปกติจะไปแต่พวกเขาๆนะครับ วันนี้ลองมาดูเขาที่มันไม่ค่อยเขาหน่อยนี้ ว่าเป็นยังไง ครับมาถึงลายที่2ก็ขอลองเล่นอีกนะครับ พี่นึกไม่ได้เปิดหน้านะครับ ลองดูสิ ก็ไม่ผ่านนะครับ ต้องเปิดล็อกหน้านะครับ ลูกชายก็เชียร์อยู่นะครับ ครับก็ขึ้นไปได้สบายๆนะครับ ครับโอ้ ลืมเปิดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นครับเปิดล็อกหน้าหน่อยนะครับ เปิดแล้วก็จะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ ข้างหน้าขวาน่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ แต่ก็ขึ้นไปได้นะครับ ครับคันต่อไปก็เป็นรถนเชษฐ์นะครับ รถนเชษฐ์มีเต็ดหน้านะครับ ก็เลยไม่ต้องไปเปิดอะไรนะครับ เต็ดหน้าทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็ สบายสบายนะเชษฐ์บอก แต่จะลอยจะเกร็งๆไปหน่อยนะครับ คันที่4นะครับ เอกเบี้ยนเราก็ สบายๆเหมือนเดิมนะครับ ครับพอขึ้นกันมาได้ก็จอด พักเมื่อยกันหน่อยนะครับ เดินกัน มาเมื่อยนิดหน่อยนะครับ ก็พักผ่อนนะครับ แล้วก็เดินทางต่อนะครับ เห็นข้างซ้ายนะครับ ก็มีกลุ่มพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ จอดพักผ่อนกันแล้วก็ซ้อมรถกันอะไรกันนะครับ เราก็เดินทางกันมาต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ครับเราก็เดินทางเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ เส้นทางก็ยังไม่มีอุปสรรคอะไรเลย สบายๆ ชิวๆ เริ่มมีลื่นแล้วแหละ ตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ว่าไปกันเรื่อยๆนะครับ เจอกลุ่มมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับวันนี้งานของเขานะครับจะขึ้นไปดูข้างบนซะหน่อยเลดี้ยังอยู่หรือเปล่า ตอนแรกก็หลงดีใจนะครับว่าหลุมนี้ทำไมมันไม่ลึกเหมือนในภาพเลยนะครับ อ้าวที่ไหนได้ไม่ใช่หลุม ที่ต้องวินนี่นาก็โอเคครับผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงบ่อ พี่นึกก็ ลงคันแรกเลยนะครับ พี่นึกก็ใส่เต็มเหนียวเลยนะครับลองดูนะครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ หนึ่งเทคหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับสำหรับยาง 38.5 บอลบอกเอาสับสองเลยครับสับสอง สับสองแล้วนะครับเราลองดูที่ครับสับสอง เต็มเหนียวโอ้โหอีกนิดเดียวเองนะครับมันจะขึ้นอยู่แล้วเสียดายเสียดาย นึกว่าขออีกทีนะครับขอสาม ครั้งที่สามก็แป๊กนะครับก็สรุปว่าต้องวินนะครับ ต่อไปช่างต๋องก็เต็มเหนียวแน่นอนนะครับกะยังไงว่ากระโจนขึ้นแน่นอนนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วก็เอาแค่นี้แหละครับวินดีกว่า เพื่อเป็นการ ไม่ ทำลายเผาขับนะครับวินเลยนะครับ เพราะเสียงมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะครับสังเกตจากล้อหน้าเรามันไม่หมุนนะครับเพราะว่า ตะกร้อหน้าขวาน่าจะมีปัญหานะครับ ครับช่างต๋องก็วินขึ้นมานะครับ ก็ เดินหน้าต่อนิดหน่อยนะครับต่อไปนะครับมารอคิวอยู่แล้วนะครับ นาเชษมังกรดำนะครับ นาเชษก็ขอลองบ้างนะครับ แต่ก็รู้ชะตากรรมอยู่แล้วนะครับว่าไม่ขึ้นนะครับ เอาทีเดียวแล้วครับพอ วินดีกว่านะครับ อาณาเชษก็วินขึ้นมานะครับ ไกลไปตอนนี้นะครับร่องน่าจะลึกสภาพนี้นะครับ ต่อไปนะครับเอกเบี้ยนนะครับยาง38ก็ขอลองสัก ตั้งหนึ่งนะครับ เสียงฟังว่าล็อกหน้าไม่ได้ใส่นะครับ
ใส่ล็อกหน้า
ก็ต้องยอมวินอีกหนึ่งคันนะครับไม่ขึ้นนะครับ คันของเอกนี่รู้สึกว่าวินจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ ลองโยกก็แล้ว นะครับกดสลิงก็แล้วนะครับไม่มีแรงดึงตัวเองขึ้นจากหลุมเลยนะครับ พอขึ้นจากบ่อคาราเมลได้นะครับก็ เจอเนินเก่าลัดเลยนะครับติดต่อกันเลยนะครับพี่นึกก็ใส่มาเต็มเหนียวเลยเกียร์2ควันขโมงโฉงเฉง กดขึ้นมานะครับบูทยังไม่ทำงานนะครับตอนนี้ ใส่อีกนิดใส่อีกนิดเรียบร้อยนะครับสบายเลยนะครับ ครับพอบูทติดแล้วก็มาสบายเลยนะครับ มากนะครับ ครับมาถึงโต๊ะช่างต๋องนะครับใส่หนึ่งมาแล้วนะครับสับสองครับโอ้โหโดดไปครับแป๊กเลยครับ โอ้ยตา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 ยหักไหมเนี่ยหักไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ครับเทคที่สองขอลองอีกที ขอลองอีกทีขอลองอีกทีไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ เสร็จช่างบอลแน่นอนครับช่างบอลลากวินแล้วครับ เราหยุดให้มอเตอร์ไซค์ผ่านก่อนนะครับให้ความปลอดภัยพอมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราก็ วินนะครับสังเกตเสียงล้อหน้าขวามันจะ ไม่จับเลยนะครับมันเนื่องจากแตกไปแล้ว มันจะไม่จับเลยนะครับล้อหน้าด้านขวาครับ ก็วินกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเพราะลื่นมากนะครับตรงนี้ แถเลยนะครับเดี๋ยวพอขึ้นมาได้จะแถเลยครับ ครับพ้นแล้วนะครับ ต่อไปนเชษนะครับก็ส่งมาเต็มพิกัดเลยนะครับ อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ เรียบร้อยเลยโอ้โหเสียดายนะครับไม่งั้นได้เห็นมังกรดำ กระโดดแน่นอนนะครับ เราเลยต้องวินนะครับ วินเอานเชษไปแอบข้างทางหน่อยนะครับเพราะตรงนี้ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแล้วก็ขวางมอเตอร์ไซค์เขาด้วยนะครับ ทีเดียวนะครับสาเหตุจากนี้น่าจะเกิดมาจาก ลมยางอ่อนไปนิดนึงนะครับเพื่อเวลากระแทกแล้วทำให้ยางหลุดขอบเลยนะครับ ก็ค่อยๆวินนะเชษนะครับค่อยๆวินตัวเองขึ้นมาครับหลบ พอเรายังเหลือเอกอีกคันนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นเนินเกาลัดนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ เอกก็เทคขึ้นมาครับเนินเกาลัดเทคขึ้นมา แต่รู้สึกว่าของเอกนี่ก็จะมีปัญหาเรื่อง ล็อกหลังไม่เข้านะครับ เดินมาดูนะครับว่าทำไมไม่ขึ้นนะครับ ล้อหลังนี่จะทำงานอยู่แค่ข้างเดียวนะครับจาก ดิฟล็อกหลังมีปัญหานะครับ ครับก็ ขออนุญาตจอดซ่อมรถคันที่ยางหลุดขอบก่อนนะครับโปรดติดตาม EP 2 นะครับต่อไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ